คิดว่าเราจะอยากจะมีน้องแล้วนะ ทีนี้ก็คงจะต้อง พาแฟนนะคะ หรือสามีเนี่ยไปตรวจร่างกายนะคะ โดยเฉพาะการตรวจเลือดนะคะ ก่อนที่เราจะวางแผนในเรื่องของการมีบุตรนะคะ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลนี่คุณหมอก็จะแนะนำนะคะ ในเรื่องของการตรวจคัดกรองหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ โดยเฉพาะโรคเลือดทาลัสซีเมียนะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยเป็นพาหะเยอะมากนะคะ เราพบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นโรคทาลัสซีเมียนะคะ โรคบางโรคนี่ที่คุณพ่อหรือคุณแม่มีอยู่นี่อาจจะถ่ายทอดมายังลูกได้ ลูกก็อาจจะมีความเสี่ยงนะคะ ต่อการที่จะเกิดโรคนะคะ ส่วน โรคอื่นๆนะคะ ที่อาจจะต้องตรวจอีกก็ได้แก่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคซิฟิลิสนะคะ โรคเอดส์นะคะ โรคไวรัสตับอักเสบบีนะคะ กรุ๊ปเลือด แล้วก็กรุ๊ปเลือด อาร์ เอช นะคะ ซึ่งเหล่านี้นี่คุณพ่อคุณแม่นี่ควรจะได้รับการตรวจคัดกรองนะคะ ก่อนที่จะ วางแผนในเรื่องของการตั้งครรภ์ค่ะ สำหรับคุณแม่ที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ ก็จัดเป็นคุณแม่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะในคุณแม่ที่มีน้ำหนักตัวมากมากๆเกินไปนะคะ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเนี่ยตั้งครรภ์ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของเบาหวานนะคะ ในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ ความเสี่ยงต่อเรื่องของการ คลอดยากสำหรับคุณแม่ที่มีอายุมากนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นคุณแม่กลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะมีความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ทารกที่มีโครโมโซมผิดปกตินะคะ แล้วก็โรคอื่นๆนะคะ เช่นโรคเบาหวานนะคะ การเกาะของโรคที่ผิดปกตินะคะ หรือโรคความดันโลหิตสูงนะคะ คุณแม่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ความความเสี่ยงทั้งหลายแหล่นะคะ เช่นการใช้ยาบางชนิดนะคะ เช่นคุณแม่ที่กำลังรับประทานยาบางชนิดอยู่ ยารักษาสิวนะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบของไอโซเทรไทโนอีนนะคะ ก็อาจจะทำให้ลูกเกิดความพิการหรือผิดปกติได้นะคะ คุณแม่จะต้องหยุดยานะคะ ก่อนที่จะตั้งครรภ์หรือวางแผนที่จะตั้งครรภ์นะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ยารักษาความยาลดความอ้วน ยาลดน้ำหนักบางชนิดนะคะ ที่คุณแม่ใช้อยู่ อาจจะทำให้เกิดผลเสียกับลูกได้นะคะ ยาเคมีบำบัดบางอย่างนะคะ ซึ่งคุณแม่ที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง แล้วต้องได้รับยาบางชนิดเนี่ย ก็คงจะต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ ว่าในช่วงตั้งครรภ์นี่สามารถรับประทานยาตัวนี้ได้ไหมนะคะ หรือถ้าวางแผนจะตั้งครรภ์เนี่ยสามารถหยุดยาตัวนี้ได้ก่อนที่จะตั้งครรภ์หรือเปล่า ถ้าการหยุดยานี้จะทำให้คุณแม่มีอาการหรือโรคหรือความผิดปกติในร่างกายของคุณแม่มากขึ้นนี่ก็อาจจะต้องเอ่อเลื่อนหรือว่าดีเลย์การตั้งครรภ์ออกไปก่อนนะคะสำหรับยาที่จำเป็นในช่วงที่คุณแม่วางแผนจะตั้งครรภ์ก็ได้แก่กลุ่มของ folic acid นะคะ ซึ่งยาตัวนี้นี่จะมีความสำคัญมากนะคะ ในการป้องกันไขสมองพิการในเด็ก ในคุณแม่ที่เคยตั้งครรภ์มาก่อนนะคะ แล้วมีประวัติความผิดปกติของลูกนะคะ เช่นภาวะกะโหลกศีรษะไม่ปิดนะคะ หรือไขสันหลังเปิดนี่ก็ควรจะต้องรับประทานโฟลิกก่อนที่จะวางแผนในเรื่องของการตั้งครรภ์นี่อย่างน้อย สาม เดือนนะคะ เพราะยาตัวนี้นี่จะช่วยป้องกันภาวะไขสมองพิการในเด็กได้